เช็คเครื่องนะคะ แปะสติกเกอร์ เตรียมส่งลูกค้าใหม่พนัสขอบคุณมากมายนะคะ นี่คือช่องทางการติดต่อนะคะ ปลาเป็นไทย Facebook นะคะ แล้วก็มีเบอร์โทร มีไลน์นะคะ รับตัวแทนจำหน่าย กำลังอัดวิดีโอจะลง YouTube นะคะ อัดยังไม่ทันเสร็จ ลูกค้าสั่งนะคะ เก็บปลายทางปลายินดีนะคะ ใครที่มีปัญหายุง มด แมลงตอมไฟ แมลงหวี่ แมลงวัน แมลงสาบนะคะ ให้เอาเครื่องนี้ไปใช้นะคะ อ่า ลูกชายปลานะคะ ลูกชายปลา หันไปดูเลย นี่ น้อง nubtang นะคะ หลับสบาย ยุงไม่กัด มุ้งไม่ต้องกางนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูให้ดู เพราะตอนนี้มืดแล้ว อ่า มืดแล้วนะคะ มืดแล้ว นี่ มุ้งไม่ต้องกาง เราจะกางมุ้งก็ต่อเมื่อพักเครื่องเท่านั้นเองนะคะ ปลอดภัยด้วยน้ำยาชีวภาพ เด็กคนท้อง สตรีคนชรา สัตว์เลี้ยงใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีผลต่อคนและสัตว์นะคะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ น้องหมา น้องแมว เป็ดไก่วัวควายใช้ได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่เจอเครื่องไล่ยุงดีๆแบบนี้ เคยทนเหม็นควัน กลิ่นเสียงอะไรมาเท่าไหร่นะคะ ใช้เครื่องนี้นะคะ มิสเตอร์ปีเตอร์เครื่องเดียว รับรองว่าปลอดภัยหายห่วงนะคะ ใช้ได้ทุกคนในบ้าน อันนี้เป็นเครื่องที่ปาใช้อยู่ประจำนะคะ ก็ติดสติกเกอร์ให้ดู ใช้มาปีกว่าแล้วนะคะ ตัวเครื่องและน้ำยานี่คือหนึ่งชุดนะคะ รูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าปาจะต้องเอามาเสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์เช็คให้ดูแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยใส่น้ำยานะคะ มันจะมีน้ำยาอยู่กับในกล่องอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เลย อ่า ในหนึ่งชุดมีเครื่องกับน้ำยาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ใครอยากได้ไปใช้นะคะ ใช้ง่าย เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์รอ สิบห้า นาที จากยุงที่เคยมีก็ค่อยๆหายไปนะคะ อยากให้ได้ใช้ เพราะได้ใช้ถูกใจทุกคน ถูกใจแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปเหนื่อยช็อต ไปเหนื่อยวี ไปเหนื่อยฉีดสเปรย์แล้วต้องปิดห้องทิ้งไว้ไม่ต้องค่ะ เราใช้แค่นี้ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์รอ สิบห้า นาที พอ อยากทำอะไรก็ทำ ทำกับข้าว เสียบหมู เสียบลูกชิ้น กวนมะม่วง อะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไปลำบากไปเหนื่อย เราเสียบปลั๊กเฉยๆ เปิดสวิตช์พอ ถ้าไม่ใช้เราก็แค่ปิดสวิตช์ ก็ไม่เปลืองน้ำยาแบบนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ายุงน้อยลง เราก็ปิดสวิตช์ก็ได้นะคะ เราใช้ในความเป็นจริงนะคะ ปลาอยู่ที่บ้านบึงนะคะ เทศปราสาทสิบสาม ใกล้ๆวัดล่าง ถ้าใครเป็นคนบ้านบึงหรือเคยผ่านมาก็จะรู้จักวัดล่างนะคะ นัดรับได้นะคะ นัดรับได้ เก็บเงินปลายทางก็มี โอนเงินก็มีแล้วแต่สะดวกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาไปส่งหนึ่งชุดหนึ่ง refill ขอบคุณมากมายนะคะ ลูกค้าใหม่ที่พนัสนะคะ ลูกค้าเก่าที่สั่งประจำปามีอยู่สองคนที่นาเลิกนะคะ หาตัวแทนอยู่เหมือนกันที่อำเภอพนัสนะคะ ถ้าใครอยากรับไปขาย คุณสมบัติง่ายๆ ใช้แล้วชอบนะคะ รับรองว่าคนต้องมาซื้อต่อเนื่อง เพราะน้ำยาต้องเติมอยู่เสมอนะคะ น้ำยาหนึ่งขวดนะคะ ใช้ได้สี่ร้อยชั่วโมงนะคะ ถ้าใช้วันละแปดชั่วโมงก็ใช้ได้ห้าสิบวัน แต่ปามีลูกเล็กนะคะ แล้วก็มีลูกสาวด้วย ลูกสาวคนโตจะเก้าขวบแล้วนะคะ เราก็อาจจะเปิดนานหน่อย อาจจะเกินแปดชั่วโมงนะคะ ปาใช้ไม่ค่อยถึงเดือน แต่ถ้าใครใช้ สองสาม ชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมง เกินสองเดือนค่ะ เราไม่อยู่เราก็ปิดสวิตช์ หรือถ้าไม่สบายใจก็ชักปลั๊กออกนะคะ ชักปลั๊กออกได้เลยนะคะ แต่แค่ปิดสวิตช์เนี่ย น้ำยามันก็ไม่กินแล้วนะคะ ถ้าเปิดข้ามวันข้ามคืน จะเห็นว่าแมงสาบตาย จะเห็นว่าแมลงหวี่แมลงวันจากที่เคยมี จะค่อยๆหายไป ถ้าอยากรู้ว่าได้ผลดีแค่ไหนลองใช้ดูนะคะ ราคาเดียวกันทั่วประเทศ แต่ปาก็จัดส่งด้วย ใครอยู่บ้านบึงนัดรับได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เดี๋ยวจะอัดคลิปที่ใช้ในความเป็นจริงมาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ